GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการกราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame
สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมเปิดรูปมาเป็นกอและแบบนี้ใช่เลยครับผมต้องเป็นคลิปเกี่ยวกับกอและอย่างแน่นอนครับผมเท้าความก่อนนะกอและเนี่ยเป็นตัวละครที่โหดในระดับหนึ่งนะถึงจะบล็อกไม่ค่อยเก่งครับผมแต่ก็ทดแทนมาด้วยการ rebound ที่โหดแล้วก็มี skill screen ที่โหดมากๆครับผมโอ้โหใครมาชนนี่กระเด็นไปหมดครับผมแล้วที่สำคัญเนี่ยมีอยู่แมตช์หนึ่งครับผมที่ผมสุ่มไปเดี่ยวๆเลยนะไม่ได้ไปกับเพื่อนไม่ได้ไปกับน้องอะไรนะคือตั้งใจจะมาเล่นเดี่ยวๆดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ไปเจอกอแรกคนนี้ครับผมแล้วผมเล่นฟูจิมะครับผมโอ้โหกอแรกคนนี้เนี่ยโหดมากๆครับผมสกรีนดีมากๆทำให้ผมเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นมากแล้วยังมีนะครับผม อ่ารูปแบบการเล่นที่ดีน่าสนใจในการลุกในการรับแล้วก็การสกรีนที่ดีมากๆครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูแมตช์นั้นนะฮะว่าการเล่นกอและที่ดีควรเล่นยังไงครับผมแล้วคนนี้จะโหดมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมก่อนที่เราจะไปดูแมตช์การแข่งขันนั้นนะครับผมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่นะครับ
Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ
โอเคครับผมมาดูแมตช์การแข่งขันได้เลยครับผมทีมของผมก็จะมีอิเคกามิมีกอและที่เล่นด้วยคนนี้ฮะที่โหดสุดๆเลยนะชื่อเจอรี่ สี่จุดสอง ครับผมแล้วก็ผมที่เล่นฟูจิมะเคนจิครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีสกุลังิมีมากิชิจิแล้วก็ฟูคูดะครับผมไปดูการแข่งขันได้เลยนะฮะแข่งกันที่สนามริมหาดนะครับผมไปดูการจับบอลครับผมระหว่างสกุรางิแล้วก็กอและใครจะได้บอลไปครับผมไปดูกันได้เลยฮะเป็นสกุรางิที่จัมบอลได้นะครับผมเดี๋ยวผมขออ่า stop ตรงนี้ก่อนนะฮะเพื่อดูครับผมอ่า คลิกตำแหน่งไปที่กอแลนเนาะจะได้ดูว่าเขาเล่นยังไงนะครับผมจังหวะนี้ครับผมฟุกุดะได้บอลครับผมแล้วก็ขึ้น layup แต่ไม่ลงโอ้โหแล้วก็เป็นครับผมกอแลนที่สามารถแย่ง rebound ครับผมแข่งกับสกุลิงแล้วก็ได้บอลไปเนาะเดี๋ยวดูกันต่อจังหวะนี้นี่ครับผมดูจังหวะนี้ที่ให้ดีๆนะครับผมจังหวะนี้ผมได้บอลปุ๊บแล้วผมจะฉีกออกข้างนอกครับผมแล้วกอและเนี่ยก็สกรีนให้ทันทีนะครับผมนี่คือต้องชมเขาเขาเลยนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยเล่นด้วยกันเลยครับผมผมก็สุ่มไปเดี๋ยวแต่เขาเห็นผมวิ่งออกข้างนอกสนามเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะมาสกรีนให้เลยถือว่าเป็นการเล่นที่แบบสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับผมไปดูกันได้เลยฮะนี่ฮะไปที่ผมเขาก็สกรีนให้เลยครับผมนี่ฮะโอ้โหแบบนี้ฟูจิมะเล่นทั้งวันก็ยังได้นะครับผมมีเซนเตอร์ที่ มองเกมขาดขนาดนี้ครับผมมาดูกันต่อครับผมจังหวะนี้โอ้โห เป็นมากิชินิจิหรือเปล่าครับที่ชูเข้าไปครับผมมาดูกันต่อครับผมมาดูช็อตนี้อีกทีครับผมผมได้บอลจากกอแลครับผมแล้วพุ่งเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมตัวฟุกุดะเขาก็จะมาประกบผมแทนใช่ไหมครับผมแล้วก็ตัวมากิก็ยังอยู่ที่ผมอยู่เลยครับผมผมจึงเลี้ยงเข้าไปก่อนแล้วก็แกล้งออกเฟดข้างนอกครับผมและจังหวะนี้เหมือนรู้ใจกันเลยครับผมก่อนแรกเขาก็มาสกรีนให้เลยอัตโนมัติโดยที่ผมไม่ได้บอกอะไรเลยนะไม่เคยคุยกันเลยนะครับคนนี้ครับไปดูกันฮะช็อตนี้ครับผม นี่ครับผม นี่ฮะ โอ้โห คือเขามองเกมขาดก่อนแรกคนนี้นะรู้ว่าเราจะทำอะไรนะครับผมแล้วก็สกรีนมากิมาตามไม่ทันนะครับผมมาดูจังหวะนี้ครับผม อ่าฟุกุดะส่งให้สกุระงิอือดังเข้าไปครับผม ผมต้องประกบฟุกุดะแล้วก็ยากพอสมควรนะเพราะว่า อ่ามาดูจังหวะนี้อีกทีครับผมพอผมได้บอลปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับผมตัวอิเคงามิก็จะวิ่งไปด้านซ้ายหาที่ว่างเผื่อผมจะส่งให้เนาะแล้วก็ตัวครับผมกอและที่เล่นด้วยคนที่ชื่อเจอรี่ สี่จุดสอง เนี่ยโอ้โหก็วิ่งตามผมมาเลยนะเหมือนรู้ว่าผมจะแกล้งเข้าไปข้างในแล้วเฟดออกข้างนอกนะไปดูกันครับผม นี่ฮะ โอ้โห สุดจริงๆครับผมคนเล่นกอและคนนี้น่าชมมากเลยนะ อ่าผมต้องสลับกับอิเคงามิมาประกบฟุกุดะนะแล้วก็แบบแต่โชคดีจังหวะนี้บล็อกได้นะครับผมดูกันต่อครับผม ส่งให้สกุลงิส่งมาที่มากิแล้วก็คืนมาที่นี่แหละฮะ ผมตามฟุกุดะไม่ทันนะครับผมตัวเล็กด้วยเนาะมาดูกันต่อครับผม มาดูช็อตนี้นะฮะนี่ครับผม เขาพยายามสกรีนให้ผมตลอดเลยนะจังหวะนี้ครับผมนี่ฮะมาสกรีนอย่างนี้เลยครับผมนี่ครับผมเหมือนเหมือนรู้ว่าผมจะชูตนะครับผม ถือว่าโอ้โหมองเกมขาดมากก็แล้วนะไปดูกันต่อครับผมนี่ฮะเฟดง่ายๆเลยครับผมปกติตัวครับผมฟูจิมะเคนจิเป็นตัวที่ชูตสองแต้มแม่นมากๆโอ้โหสกุงิถึงกับหัวปูดเลยฮะมาดูกันต่อครับผมจังหวะนี้หลอกหนึ่งครั้งแล้วก็ส่งให้ซากุระงิแล้วก็เข้าไปดังโดนบล็อกครับผมโอ้โห ผมได้บอลปุ๊บนะฮะมาดูกันต่อครับผม อ่า นี่ฮะดูการวิ่งของเขาแล้วก็การวิ่งของอิเคกามิครับผมอิเคกามิก็พยายามจะหาที่ว่างเผื่อผมโดนประกบตายนะครับผมแล้วก็ตัวกอแลเนี่ยก็จะหาที่ในการสกรีนให้กับผมนะฮะ ไปดูกันต่อนะครับผมนี่ครับผมนี่แหละครับผม โอ้โห มาสกรีนให้ผมพอดีเป๊ะแล้วผมก็ step เข้าด้านในเหมือนรู้ใจกันเลยครับผมแล้วก็ชูตเข้าไปเรียบร้อยครับผมโอ้โห สุดจริงๆใครที่เล่นกอแลอยากให้ศึกษาคนนี้เลยนะว่าเขาเล่นยังไงครับผมไปดูกันต่อจังหวะนี้ส่งให้มากิมากิแหวกหนึ่งครั้งส่งให้ฟุกุดะดิฟชูตโอ้โหผมตามไม่ทันจริงๆครับผม ไปดูฉากก็ตอนบุกผมต่อครับผมนี่ฮะส่งให้ผมปุ๊บนี่ฮะเขาก็จะวิ่งมาทันทีครับผมเพื่อที่จะมาสกรีนให้ผมนะแล้วก็อิเคกามิก็พยายามหาที่ว่างเผื่อผมจะหลอกส่งให้เนาะไปดูช็อตนี้กันต่อครับผมนี่ฮะพูดไม่ทันขาดคำนะครับผมโอ้ เล่นง่ายมากๆผมนี่เล่นง่ายจริงๆนะโอ้โห <laughs> มันเหงี่ยหัวปูดเลยครับผมเพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะโดนสกรีนตลอดแล้วก็จังหวะนี้มากิส่งให้สกุริงิชูตเข้าไปเรียบร้อยครับผมตามมาแล้วสิบต่อสิบสองครับผมไปดูช็อตนี้กันต่อครับผม ส่งให้ผมปุ๊บนี่ฮะตัวครับผมเหมือนเดิมเลยครับผมอิเคมิก็จะวิ่งไปด้านซ้ายเพื่อหาช่องว่างแล้วก็ตัวครับผมกอนและก็จะวิ่งมากันให้ผมทีเนี้ยสามคนก็เขาก็จะพยายามจะมากันผมนะเพราะว่าเขารู้ว่ากอนและจะมาสกรีนให้นะครับผม นี่ฮะผมก็หลอกให้เคกามิชุดโล่งๆอย่างนี้นะครับผมแต่เสียดายไม่เข้านั้นจังหวะนี้แต่ก็แหละยัง rebound ได้ครับผมส่งให้ผมอีกทีนึง นี่ครับผมจังหวะนี้หลอกครับผมเห็นไหมครับผม เขาคิดว่านะครับผมผมจะชูต fadeaway นะครับผมแต่ผมกระโดดตัดเข้าไปข้างในแล้วก็ชูตนี่ครับผมแล้วก็หลอกให้อิเคกามิอีกทีนึงแล้วก็มาที่นี่ก็หลอกให้อิเคกามิอีกทีนึงแล้วก็อิเคกามิหลอกชูตหนึ่งทีโดนรบกวนไม่ลงครับผมแต่กอนแรกยัง rebound ได้ส่งให้ผมอีกทีนึงแล้วก็ดูจังหวะนี้อีกทีนะฮะกอนและวิ่งจะมาสกรีนให้แล้วครับผมแล้วก็สามคนวิ่งตามผมมาหมดเลยนะทำให้อิเคกามิของเราโล่งนะครับผมไปดูกันนะฮะจังหวะนี้ผมก็หลอกส่งทันทีครับผม นี่ฮะ แล้วอิเคกามิก็กระโดดชูสองจังหวะเรียบร้อยครับผมโอ้โห ไปดูกันต่อครับผม ดูเขาบุกครับผมมากิหลอกให้ซากุรางิเข้าไป dunk โอ้โหผมนี่กันไม่ไหวถึงกับกระเด็นเลยนะฮะไปดูกันต่อครับผมช็อตนี้นะครับผมผมเลี้ยงเข้าไปข้างในติดครับผมอุ้ยโดนมากิครับผมฉกไปได้ครับผมส่งให้ออกข้างนอกให้กับฟุกุดะฟุกุดะหลอกหนึ่งทีส่งให้มากิมากิโอ้โหโดนอีเคไม่ฉกไปครับผมส่งให้ผมอีกทีนึงแล้วมาดูช็อตตรงนี้ครับผมอ่าก่อนแล้วเนี่ยมาสกรีนให้ผมละแล้วก็กันตัวฟุกุดะให้ผมทันทีครับผมผมก็โดดมาตรงกลางหลอกให้อิเคกามิไปก่อนอิเคกามิก็โดด หลอกอีกทีนึงไม่ลงครับผมแต่เป็นกอนแรกที่ยัง rebound ได้ดู step นี้อีกทีครับผมเขาวิ่งออกมาตามผมเนี่ยทั้งสองคนในลายนอกหมดเลยนะแต่ผมจะกระโดดสวนเข้าไปชูข้างในเพราะผมเห็นว่ากอและวิ่งมาครับผมวิ่งมาจะสกรีนให้ผมนะผมจึงเลือกสวนเข้าไปข้างในอีกทีครับผมนี่ครับผม แล้วก็ชูตเนี่ยไม่ลงอยู่ดีครับผมโอ้โหเสียดายมากโล่งๆขนาดนี้ครับแต่ก็เป็นการเล่นที่ดีนะครับผมของช็อตกอและและก็ผมนะจังหวะนี้นะ เลือกที่จะตัดเข้าไปข้างในครับผมแต่ว่าโชคไม่ดีโล่งๆไม่ลงนะครับผมมาดูช็อตนี้กันต่อ ช็อตนี้นี่ฮะเขามากันให้เลยครับผมแล้วผมก็ทำการ fadeaway ครับผม นี่ครับผมโล่งๆเข้าไปครับผม ใครที่เล่น main ก็แรกศึกษาไว้เลยครับผม แล้วก็ส่งให้สกุลงิโดนบล็อกไป ผมวิ่งไปเอาไม่ทันครับผมเขาส่งให้มากิออกนอกหลอกส่งให้สกุลงิ step ไปด้านข้าง โล่งๆครับผมตามแล้วสิบหก สิบหกนะฮะ มาดูกันต่อครับผมอิเคกามิอ่าดูช็อตนี้ครับผมอิเคกามิส่งบอลให้กับผมเนี่ย ทั้งสามคนเนี่ยเหมือนเขาจะวิ่งมาประกบผมผมทันทีนะแล้วก็ตัวอ่ากอนแรกเนี่ยก็จะมาสกรีนให้นะครับผมเขาจึงพะวงผมทั้งหมดเลยนะครับผมว่าผมจะชูตหรือเปล่าแต่นะครับผม จังหวะนี้ผมเลี้ยงตัดเข้าไปทีแล้วก็ชูตครับผมนี่แหละฮะ ไม่ทันครับผมไม่ทันอยู่ดีนะเพราะว่าตัวฟุกุดะเนี่ยตามมาทีหลังนะครับผมแล้วก็จังหวะนี้ชูตไม่ลงครับผมอุ้ยแต่สกุลิงยัง rebound ได้ส่งให้มากิมากิหลอกให้ฟุกุดะโดนฉกไปครับผมแล้วผมก็ทำไงครับผมรอจังหวะมากิเขามานะครับผมแล้วก็หลอกให้เอเคมิโล่งๆนี่เลยครับผม เรียบร้อยครับผม พอชูตบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะพะวงเรานะเพราะว่าคิดว่าเราจะทำแต้มอยู่คนเดียวนะแต่อิเคกามิก็ถือว่าชมอิเคกามิมากครับผมที่สามารถ steal ได้แล้วก็หาที่ว่างชูตนะครับผมมาดูช็อตนี้กันครับผมช็อตนี้ผมได้บอลแล้วผมจะวิ่งใช้ท่าไม่ตายครับผมหมุนหมุนเข้าไปเพื่อลักไก่ยิงนะครับผมถือว่าเป็นท่า basic หากินของอ่าโตฟูจิมะเลยนะครับผม ไปดูกันครับผม นี่ครับผมเป็นการหมุนหมุนหมุนตัวเข้าไปแล้วก็กระโดดชูตครับผม ไปดูช็อตต่อไปครับผม ช็อตต่อไปอ่าตัวฟุกุดะส่งให้สกุลงิ step โดนฉกอุ้ยเคกามิฉกแล้วก็โดนฉกอีกรอบครับผมโอ้โหส่งให้ผมออกข้างนอกครับผมจังหวะนี้ก็ step ไปด้านตรงกลางแล้วก็ชูตเลยครับผมมาก่อนแรกมาสกรีนให้อีกแล้วนะครับผม มาดูกันต่อกับผมมากิหลอกให้สกุลงิ หลอกดังเข้าไปครับตมตามมาแล้วยี่สิบต่อยี่สิบสี่ครับผมมาดูช็อตนี้กันต่อครับผมนี่แหละฮะลุมผมสามคนเลยครับผมเพราะคิดว่าผมจะชูตนะก็แรกก็เตรียมที่จะมาสกรีนให้นะครับผม นี่ฮะ เรียบร้อยเลยครับผม แต่ก็ไม่พ้นสกรีนกอนแรกอยู่ดีครับผมถือว่าเป็นเป็นคนที่สกรีนได้ดีมากๆมองเกมขาดมากนะแล้วก็จังหวะนี้บล็อกได้อีกต่างหากครับผมโอ้โห ผมก็เลี้ยงออกข้างนอกติดครับผมส่งให้กอนและกอนและส่งให้ผมผมสเต็ปไปด้านขวาแล้วก็ชูสวนทางมาเลยครับ เจอคนสกรีนดีก็เล่นง่ายครับผมฟูจิมะของเราเนาะ โดนรบกวนรุนแรงครับผม แต่ก็ยังลงอยู่นะครับผม อ่ามาดูช็อตนี้กันได้เลยครับผม ช็อตนี้เนี่ยผมได้บอลปุ๊บก็และวิ่งเข้ามาก่อนใครเลยนะฮะทั้งสองคนอย่างมากิแล้วก็ฟุกุดะเนี่ยก็คงคิดว่าจะเล่นรูปแบบเดิมนะโดยการให้กรและสกรีนครับผมแล้วก็ผม fadeaway shoot นั่นเองครับผมแต่ที่ไหนได้นะ ตัวนะครับผมให้ดูตัวคิกามิให้ดีนะครับผมเขาส่งบอลให้ผมปุ๊บเนี่ยเขาวิ่งตัดเข้าไปข้างในเลยนะเพื่อที่จะรับบอลต่อนะฮะอันนี้คือไม่ได้นัดแนะหรือไม่ได้อะไรเลยกันนะเป็นสัญชาตญาณของแต่ละคนโดยล้วนเลยฮะไปดูครับช็อตนี้สวยงามมากนะครับผม นี่ฮะ ผมหลอกส่งเข้าข้างในเลยครับผมนี่แหละฮะโอ้โห ถึงกับเหงื่อตกแล้วครับฟุกุดะก็เป็นช็อตที่สวยนะฮะช็อตนี้นะครับผมไปดูกันต่อครับผม ตัวมากิหลอกให้สกุลงิชูดไม่ลงอุ้ยก่อนแรกใช้ ulti ครับผมรีบส่งให้ผมอ่าจังหวะนี้สกรีนให้แล้วผมก็ step ไปด้านขวาแล้วก็ชูดเลยครับผมโอ้โห อย่างที่บอก สุดจริงๆก่อนแรกคนนี้ต้องชมเลยครับผม มาดูกันต่อครับผมจังหวะนี้หลอกนี่นะฮะโอ้โห บล็อกดีด้วยนะครับผมจังหวะสกรีนดีบล็อกดี rebound ดีดีทุกอย่างเลยนะก่อนแรกคนนี้ครับผมต้องชมเลยครับผมจังหวะนี้ผมได้บอลผมเลี้ยงตัดออกข้างนอกแล้วก็หลอกส่งให้ก่อนและแล้วก็หลอก layup เข้าไปครับผมโอ้โหห่างแป๊บเดียวเมื่อกี้ยังตามๆนะเจอการสกรีนที่ดีแล้วก็การป้องกันที่ดีของแกและเนี่ยหูยนำไปสิบสองแต้มนะครับผมจังหวะนี้หลอกชูดครับผมเด้งลงอยู่นะครับผมตามมาแล้วยี่สิบสี่ สามสิบสี่ครับผมคงไม่มีอะไรที่จะ อ่าผิดพลาดแล้วนะครับผมก็เป็นจังหวะนี้ครับผมเวลาไปชนะไปสามสิบสี่ต่อยี่สิบสี่ครับผมโอ้โหอย่างที่บอกครับผมก็มาสรุปกันเลยนะฮะถือว่าเป็น รูปแบบการเล่นที่สุดจริงๆครับผมกับกระแลคนนี้นะรู้จักสกรีนตรงไหนรู้จักจะ rebound ยังไงและรู้จักจะประกบฟุคุดะยังไงต้องชมเลยครับกับคนที่ชื่อเจอรี่ สี่จุดสอง คนนี้นะฮะแล้วทำให้ผมเนี่ยที่เล่นฟูจิมะเนี่ยหูเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเขาสกรีนดีมากๆเลยนะรู้ว่าผมจะ fade ก็มาสกรีนรู้ว่าผมจะ step เข้าด้านในและชูตก็มาสกรีนให้ถูกที่ถูกเวลาตลอดนะครับผมใครที่เล่นสายนะครับผมก็และหรือว่าสายเซนเตอร์เนี่ยอยากให้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็นำไปศึกษาในการเล่นตัวสกรีนได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการทำคลิป เกี่ยวกับการสกรีนที่ดีของกอแรกครับผมแล้วก็ทำให้ตัวฟูจิมะเนี่ยเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมท้ายนี้อย่าลืมชมกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ GaoGame ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ